บทนี้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกับวันอาทิตย์ใบปาล์มกันครับ รวมทั้งเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นกับต้นมะเดื่อและการเผชิญหน้าในพระวิหาร ถ้าคุณผู้ฟังคิดว่าตอนที่แล้วเข้มข้นแล้ว ตอนนี้เด็ดยิ่งกว่า สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการบริบทไบเบิลที่เราจะเดินทางไปด้วยกันผ่านมุมมองแห่งพระคัมภีร์ไบเบิล ผมสวัสดิ์ดาสันทัศน์และวันนี้ก็มาถึงมาระโกบทที่ 11 กันแล้วครับ คราวที่แล้วในมาระโกบทที่ 10 เราได้เห็นพระเยซูทรงสอนเรื่องการสมรส ทรงอวยพรเด็กๆ ทรงท้าทายเศรษฐีหนุ่ม และทำนายการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังก้าวเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของชีวิตพระเยซู โดยการที่พระองค์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต และสิ่งที่พระองค์ทำกับต้นมะเดื่อ ซึ่งเป็นการกระทำที่เกิดในเชิงคำพยากรณ์ รวมไปถึงการชำระพระวิหารอย่างจริงจังของพระองค์ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการที่พระเยซูเสด็จเข้าใกล้กรุงเยรูซาเล็มเข้าไปเรื่อยๆ พระองค์ทรงส่งสาวกสองคนไปนำลูกลามา โดยตรัสว่าจงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้า ทันทีที่ท่านเข้าไป จะพบลูกลาตัวหนึ่งผูกอยู่ เป็นลูกลาที่ยังไม่มีใครขึ้นขี่เลย จงแก้มันแล้วจูงมา อันนี้อยู่ในข้อที่2นะครับ พวกเขาทำตามที่พระองค์ตรัส และพระเยซูทรงขี่ลาเข้ากรุงเยรูซาเล็ม ประชาชนปูเสื้อผ้าและกิ่งไม้ลงบนถนน ร้องกันว่า โฮสนา ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ คุณผู้ฟังครับ พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ แต่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ไม่เหมือนกับกษัตริย์องค์ใดในโลกนี้เลย นะครับ เพราะพระองค์ทรงถ่อมพระทัย ทรงประทับบนหลังลา อันเป็นการทำให้คำพยากรณ์ที่บันทึกไว้ในเสคาริยาบทที่9ข้อ9นะครับสำเร็จในวันนั้น วันต่อมาพระเยซูทรงหิวและทอดพระเนตรเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งนะครับ มีใบ แต่เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ก็ไม่พบผล พระองค์จึงตรัสว่า ตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีใครได้กินผลจากเจ้าอีกเลย ต่อมาเหล่าสาวกเห็นต้นมะเดื่อเหี่ยวแห้งไปจนถึงรากของมันเลยนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของอาหารว่างเท่านั้นนะครับ แต่เป็นบทเรียนเกี่ยวกับการเกิดผลฝ่ายวิญญาณ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงคาดหวังให้เราเกิดผล ความเชื่อของเราควรปรากฏชัดในการกระทำที่เกิดผลในชีวิตเรา จากนั้นพระเยซูทรงเสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารและทอดพระเนตรเห็นว่ามันกลายเป็นตลาดไปแล้วพระองค์จึงทรงเริ่มคว่ำโต๊ะนะครับแล้วก็ขับไล่คนแลกเงิน ทรงตรัสว่ามีพระวจนะเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่า นิเวศของเราจะได้ชื่อว่าเป็นนิเวศอธิษฐานสำหรับทุกชาติแต่เจ้าทั้งหลายกลับทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร นี่ถือเป็นการกระทำที่กล้าหาญเอามากๆนะครับของพระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังครับความเคารพต่อพระนิเวศของพระเจ้า มีความสำคัญมากๆนะครับและการนมัสการเนี่ยก็ควรจะเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์และมุ่งเน้นที่พระเจ้าไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ขณะที่พวกเขาออกจากเมืองนะครับเปโตรก็สังเกตเห็นต้นมะเดื่อที่เหี่ยวแห้งนะครับแล้วก็ชี้ให้ทุกคนดู พระเยซูจึงทรง ใช้โอกาสนี้นะครับสอนเรื่องความเชื่อพระองค์ตรัสว่าจงเชื่อในพระเจ้าเถิด ถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยไปลงทะเลและมิได้สงสัยในใจเลยแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้นก็จะเป็นไปตามคำสั่งนั้นจริงๆนะครับ อันนี้บันทึกไว้ในข้อที่ 22 ถึง 23 พระองค์ทรงเน้นย้ำความสำคัญของการให้อภัยเมื่ออธิษฐาน ท่านผู้ฟังครับนี่เป็นพลังของความเชื่อและการให้อภัย การเชื่อในฤทธิอำนาจของพระเจ้าและการให้อภัยผู้อื่นเป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เข้มแข็ง และในที่สุดครับท่านผู้ฟังพระเยซูก็เสด็จกลับไปยังพระวิหารและพวกหัวหน้าปุโรหิตและผู้อาวุโสถามถึงสิทธิอำนาจของพระองค์ พระเยซูผู้ทรงเป็นเจ้าแห่งการตอบคำถามนะครับ ทรงย้อนถามพวกเขาเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของยอห์นผู้ให้บัพติศมาว่ามาจากสวรรค์หรือมนุษย์แต่พวกเขาตอบไม่ได้นะครับพระเยซูจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเราจะไม่บอกท่านทั้งหลายเหมือนกันว่าเราทำการเหล่านี้โดยสิทธิอำนาจอะไร คุณผู้ฟังครับจงตระหนักถึงสิทธิอำนาจจากพระเจ้า สิทธิอำนาจของพระเยซูมาจากพระเจ้า และการตระหนักถึงสิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจพันธกิจของพระองค์ มาระโกบทที่ 11 สอนเราเกี่ยวกับความเป็นกษัตริย์ของพระเยซู ความสำคัญของการเกิดผลฝ่ายวิญญาณความเคารพต่อพระนิเวศของพระเจ้า พลังของความเชื่อและการให้อภัย และการตระหนักถึงสิทธิอำนาจจากพระเจ้าของพระเยซู ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับบริบทไบเบิลในวันนี้ถ้าคุณผู้ฟังชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ และคุณผู้ฟังครับถ้าคุณผู้ฟังเห็นต้นมะเดื่อ อย่าลืมเตือนพวกมันให้ออกผลด้วยนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าขอให้เดินไปกับพระเยซูอย่างเข้มแข็งนะครับขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ